ทุกคนมอไซค์ยางแบนเหยียบตะปูนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำการปะโดยที่เราไม่ต้องไปร้านซ่อมรถร้านปะรถนะครับ แล้วก็ประหยัดเงินได้เยอะมากนะฮะผมก็ไล่ดูตะปูแล้วนะว่ามีจุดไหนบ้างที่เหยียบนะครับ ก็มีอยู่จุดเดียวนะครับ ทุกคนนะฮะมีอยู่จุดเดียวนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์นะที่ DAY นะครับ มีผมคิดว่าน่าจะมีทุกสาขานะครับ ก็ไปกันเลยนะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็น DAY นะทุกคน ก็จะเป็นอุปกรณ์ชุดนี้นะครับ นี่ทุกคนราคา 37 บาทนะครับ ถูกมากๆ 37 บาทเนี่ยสามารถปะรูนะได้ 3 รูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะทุกคนนะ ก่อนอื่นนะฮะเราก็เอาตะปูที่มันคาล้อเนี่ยเอาออกก่อน จากนั้นเอาเหล็กที่เป็นเกลียวนะทุกคนนะใส่กาวนิดหน่อย นะครับ แทงเข้าไปที่รูเลยทุกคน แทงเข้าแทงออกนะครับ เพื่อเป็นการขยายรูให้มัน กว้างขึ้นนะครับ แทงเข้าแทงออกนะทุกคนจนที่ว่ามันมือเราดันเข้าดันออกง่ายนะครับ ไม่ฝืดนะครับ จากนั้นเราก็จะเอากาวแท่งสีส้มๆนะฮะอันนี้เป็นกาวนะทุกคนนะ ถ้ามันยังไม่ได้ใส่กาวหลอดสีขาวเนี่ย มันก็จะเหนียวนิดหน่อยทุกคนไม่ติดมือหรอกนะครับ เราก็เอามาแท่งหนึ่งนะครับ มาใส่รูเหล็กอีกอันนึงนะ ที่หัวมันคล้ายๆ หัวไอ้เย็บผ้านะทุกคนนะสอดเข้าไปเลยนะครับ สอดเข้าไปให้มันอยู่กึ่งกลางนะฮะทุกคน รถมอไซค์รถยนต์สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ประหยัดเงินได้เยอะทุกคนผมบอกเลยนะ กึ่งกลางนะครับ ทุกคนดึงมาไว้ตรงกลางนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่กาวนะที่เขามีมาให้เราเนี่ยหลอดสีขาวนะครับ ใส่เข้าไปเลยใส่ทาให้ทั่วนะครับ กาวตัวนี้เนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับแท่งสีส้มๆนะครับ ทำให้มีความเหนียวขึ้นนะครับ ทาให้ทั่วนะครับ ย้ำนะครับว่าทาให้ทั่วนะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็จะดันไอ้หลอดแท่งสีส้มนะครับ เข้าไปที่รู จากนั้นเนี่ยดันเข้าไปที่รูเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราดึงแท่งเหล็กออกเลยนะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวผม รูมันยังมันฝืดแต่ผมจะใส่กาวแล้วก็ดึงเข้าออกสัก2 ครั้งพอนะทุกคนนะ จากนั้นนะครับ เราก็ดันเข้าดันเข้านะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ เหลือไว้นิดหน่อยทุกคนเหลือไว้แค่นี้พอนะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็จะทำการตัดมันออกนะเหลือไว้ไม่ต้องเยอะนะครับแต่เนี่ยเหลือไว้แค่นี้พอทุกคน แต่ทีเนี้ยผมก็ไม่มีกรรไกรไม่มีมีดไงผมก็เลยปล่อยไว้เลยนะครับไม่เป็นไรเพราะว่ามันรั่วด้านข้างนะตะปูมันเข้าด้านข้างนะครับ จะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะถ้าเรามีก็ตัดออกเหลือตามที่ผมบอกนะเหลือนิดนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเราเหยียบตรงกลางเลยเนี่ยเราก็ควรตัดออกนะเวลาเราขับรถเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องแบบ มันจะรู้สึกอะเหมือนมีอะไรติดล้ออะเนาะทุกคนนะครับ เนี่ยอุปกรณ์ชุดนี้ทุกคน37 บาทนะครับก็สามารถใช้ได้อีกนะครับก็ คิดว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ต้องมีติดรถอะผมบอกเลยนะต้องมีติดรถ เพื่อนๆควรมีครีมอันนึงมีครีมนะครับเผื่อมีตะปูมีเหล็กอะไรเนี่ยแทงเข้าไปที่ยางล้อรถเราเนี่ย มันจะได้ดึงง่ายนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือกรรไกรหรือว่ามีดคัตเตอร์ก็ได้นะครับควรมีติดไว้นะครับ มอไซค์รถยนต์นะฮะถ้าเหยียบสามารถใช้ได้เลยนะ ใช้ในกรณีที่รถไม่มียางในย้ำนะครับรถไม่มียางในสามารถปะแบบนี้ได้เขาเรียกการปะแบบแทงรูหนอนนะครับประหยัดงบไปได้เยอะนะครับ ผม มันสามารถ ถามว่ามัน 100% ไหมที่ลมมันจะไม่ออก 99% นะเนี่ยผมขึ้นคลิปให้เพื่อนๆดูเนี่ยบิ๊กไบค์ผมเนี่ยรถคันใหญ่เนี่ยมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ผมก็ใช้การปะแบบนี้เหมือนกันทุกคนใช้จนยางหมดอ่ะจนเปลี่ยนยางนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับ ก็ไว้ใช้ครั้งหน้า